สวัสดีครับ เอิร์ธ มิวสิค บีกินนะครับ คลิปนี้จะมาแกะกล่องแซกยี่ห้อใหม่ที่กำลังมาแรงในยุคนี้เลยนะครับ คือยี่ห้อนี้ครับ Marienthal นะครับ ที่ถืออยู่เนี่ยคือ Marienthal รุ่น MAS เก้าสิบสาม นะครับ ดูแกะลายซะก่อน เห็นไหมฮะ เรียกว่าลายนี่คือสวยเลยครับ ด้านหลังมีตัว M สี pink gold ตรงนี้ด้วยเป็นแบรนด์โลโก้นะครับ ตรงนี้ สวยมากครับ นี่โลโก้ใกล้ๆเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงคอเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เรียกว่าสวยเลยครับ และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือเอ่อเขาใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับ ที่ได้รับการวิจัยมาว่าได้ผลดีมากสำหรับ fingering เรื่องระบบนิ้วนะครับ ที่คล่องตัวและมีการตอบตอบสนอง มีการตอบสนองที่ดีมากนะครับ ก็คือใช้ตรงนี้ครับ สังเกตดีๆว่าตรงปุ่มพวกนี้เนี่ย ไม่มีหัวน็อตให้เราเห็นแล้วนะครับ เป็นสลักแล้วก็มีระบบของเขาแหละ แล้วก็มีรู้ว่ามันคืออะไร ไม่มีหัวน็อตให้เราเห็นเลยนะครับ อ่า เจ๋งเลย แล้วเวลาเล่นนะครับ มัน touching ดีมาก touching ดีมาก แต่ว่า ได้ระยะกำลังดีแล้วก็ตอบสนองว่องไว ทันใจมากครับ เรียกว่าเรียกว่าสั่งการได้ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ Sax Marienthal เนี่ย เอิร์ธได้เอามารีวิว เรียกจะเรียกว่ารีวิวแล้วกันเนาะ เรียกว่าเอิร์ธได้เอามา cover แล้ว สอง เพลงนะครับ หลายๆคนได้ฟังแล้วนะ ก็คือเพลง Dance Monkey นะครับ กับเพลง Close to You นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาให้ดูตอนที่เอิร์ธได้รับมาจากไปรษณีย์และแกะกล่องให้ดูว่าเวลาขนส่งเนี่ย โอ้โห ขนส่งเขาเขาดีมากเลยนะ เขามีประกันการขนส่งให้ด้วย เป็น เป็นประกันภัยกรณีที่เกิดการเสียหายขึ้นเนี่ย ก็จะเคลมประกันได้ด้วยนะครับ โอเค เราไปดูตั้งแต่หน้าประตูบ้านเข้ามาชวนเอิร์ธแกะกล่องเลยกันนะครับ เป็นไงบ้างครับคลิปเปิดกล่องตั้งแต่หน้าประตูของเอิร์ธนะครับก็ชอบเลยไหมเอิร์ธเนี่ยชอบมากเลยตั้งแต่เปิดกล่องมาเลยนี่คือแบบเขาแพ็คมาดีมากเลยนะเขาใส่กล่องแบบดีมากเลยแล้วก็มีประกันหน้ากล่องเขาเขียนว่ามีประกัน การขนส่งด้วยตั้ง ห้าหมื่น บาทในกรณีที่มันเสียหายนะครับก็คือประกันเคลมให้หมดเลยอุ่นใจได้เวลาสั่งของออนไลน์นะครับนี่และนี่คือกล่องของเขานะครับเป็นแบบนี้หน้าตาที่เราเห็นแต่แรกกันแหละนะครับสวยงามเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน มีซิปสองด้านนะครับแป๊บหนึ่ง แสดงข้างในเป็นนี้ครับสวยงาม อ่ะเก็บได้ มีซิปข้างบนข้างล่างนะครับโอเคกล่องก็จะประมาณนี้นะฮะก็เราเห็นในคลิปรีวิว แกะกล่องแล้วแหละทีนี้ เรามาฟังเสียงของเขาแบบเปล่าๆแล้วกันนะครับตอนนี้เราใช้ Mouthpiece เป็น Mouthpiece Bhuri นะครับของน้องภูรีนะรุ่น Earth Signature นะครับก็ เดี๋ยวลองฟัง sound ดูว่า sound เขาเป็นยังไงนะ อันนี้ใช้กล้อง เอ่อโทรศัพท์มือถือธรรมดาเลยครับ ซัมซุงนะครับซัมซุงธรรมดาเลยนะครับไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆเลยนะอ่ะลองฟังเสียงของเขาก่อนนะ ต้องบอกว่าเครื่องใหม่ๆทุกยี่ห้อเลยเนี่ย รับประกันว่าใส่ mouthpiece ไปเป่าดีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหม่นะครับแต่เนี่ยเราใช้ test มาแล้วสองเพลงนะครับแล้วก็ warm เครื่องก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้แล้วสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือ touching feel feeling เวลาเราเล่น touching เนี่ยมันมันดีมาก ไม่อยากจะพาดพิงแต่ว่าแต่ว่าใกล้ๆกับใกล้ๆกับ Yamaha หกสิบสองเลยส่วนตัวนะส่วนตัวนะเอิร์ธไม่ได้บอกว่ามันดีเท่าหรือว่ามันมันดีกว่าหรือว่ามันไม่ดีนะเอาเป็นว่าส่วนตัวเอิร์ธรู้สึกว่ามันใกล้ Yamaha หกสิบสองเลยด้วยด้วยด้วยการกดการสัมผัสของมันนะส่วนตัวเอิร์ธนะไม่ได้บอกว่าดีกว่าหรือว่าเท่ากันหรือว่าอะไรยังไงนะแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวนะครับย้ำอีกทีนะโอเคอ่ะในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ชอบก็ชอบ feel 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 การเป่า feel ประมาณนี้มากเลยตอบสนองดีมากนะครับแล้วก็ intonation เสียงไม่เพี้ยนเลยดีมากเลย เสียงสูงเป่าสบายเสียงต่ำเป่าง่ายนะครับ แล้วก็เป็นแซกที่ที่สนับสนุนให้ character ของ mouthpiece ออกมาเด่นชัดมากเลย เพราะว่าแซกบางตัวเนี่ย มัน ต้องบอกว่าไงดีนะ บอกว่า mouthpiece ของเราเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวสร้างเสียงสร้าง character เสียงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนให้ตัวเสียงจาก mouthpiece เนี่ยมันออกมาเด่นมากขึ้นคมมากขึ้น ชัดเจนใน character ของมันมากขึ้น ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ข้อนี้ได้ดีมากเลยว่าทำให้ให้ character ของเมาส์เนี่ยออกมาชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของนี่นี่นี่ จะบอกว่าถ้าแซกที่ดีนะครับ เราจะทำอันนี้ได้ คือทำเขาเรียกว่า harmonic series นะครับ เป่าแบบนี้ ถ้าแซกคุณภาพดีเนี่ยเราเช็คจาก harmonic series ได้เลย คือมันจะเป่าง่ายมากเลยนะครับ โอ้เป่าเป่าพุ่งพรวดออกมาเลยครับอ๋อโอเคนะ ว้าว เป่าง่ายครับ ฟึบออกมาเลยอ่าโอเคครับเออชอบนะชอบนะส่วนตัวชอบมากเลยอ่าเป่าง่ายดีนะครับเออแต่ว่าตัวนิ้วก้อยเนี่ยมันมันสำหรับเอิร์ธนะเออว่ามันหนักไปนิดนึงคงเป็นเพราะนิ้วเอิร์ธเล็กด้วยแหละอ่าแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ตัว T ต่ำเป่า T flat กดสบายแต่ T ต่ำเนี่ยอาจจะหนักไปนิดนึงสำหรับเอิร์ธนะคงเป็นนิ้วนิ้วอาจจะเล็กโอเคแต่ไม่ใช่ปัญหาครับมันไม่ใช่ปัญหาเลย โอเค ไม่ใช่ปัญหาครับโอ้ดีครับรู้สึกดีรู้สึกดีเดี๋ยวลองเสียงสูงๆมาก เฮ้ยมันมี อ่าเดี๋ยวทีนะ ว้าว มีอ่า เป็น glow sound ออกมาแบบแบบธรรมชาตินะครับ มันจะมากับบางเครื่องบางเครื่องที่แบบว่าเออมันใช่นะเออเราได้เสียงแตกเวลาเราเราเป่าท่อนพีคๆนะครับเดี๋ยวลองเป่าฟัง โอ้โห คำรามได้ใจมากครับอ่ะสูงอีกสูงอีก โอ้โห เนียนครับ ดีสั้นๆ โอเค อ่ะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Marienthal เอ็ม เอ เอส เก้าสาม นะครับ ก็ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ แซกสยามนะครับ ทั้งสาขากรุงเทพและก็สาขาเชียงใหม่ และพิเศษนิดนึงครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับเอิร์ธจะทิ้ง Line แอดข้างล่างไว้สำหรับรับโปรโมชั่นพิเศษมากๆของแซกยี่ห้อ Marienthal ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ add Line แอดมานะครับ แล้วเรามาคุยเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่น ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปในทุกๆเดือนนะครับเลยไม่ได้แจ้งในคลิปวิดีโอนี้นะ ลองมาเช็คก่อนว่าโปรโมชั่นสำหรับ Earth Music Begin เนี่ยได้โปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม Earth Music Begin นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแซกสยาม สาขากรุงเทพและสาขาเชียงใหม่รวมทั้งแบรนด์ Marienthal ด้วยครับที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ โอเคอ้อลืมลืมลืมบอกไปนี่ mouthpiece พิเศษมากๆจากน้องภูรีนะครับ แบรนด์ภูรีเลยนะ เป็นแบรนด์ของเด็กไทย เสียงดีมาก ใครสนใจ mouthpiece แบบนี้นะครับ เป็น ทรี ดี Printer ซึ่งใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีที่ที่ทันสมัยมากนะครับ แล้วก็ใช้การคิดวิจัยทางหลักสูตรคณิตศาสตร์นะครับ โดยน้องภูรีเป็นคนคิดเองเลย เขาเป็นนักคิดนักอ่านักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเจ๋งมากๆเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ เพจน้องไว้ให้นะครับ ก็ไปติดต่อแล้วก็สั่งซื้อกับน้องได้เลยนะครับนะครับ อยู่ในใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้มองน้องภูรีกระซิบมานะครับ add Line แอดก็ได้ แล้วเดี๋ยวเอิร์ธหาดูโปรโมชั่นให้นะ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ